จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ฟุตบอลเงินแสน องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ฟุตบอลเงินแสน ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน รักการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด พร้อมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อช่วงค่ำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดการแข่งขัน โดยมีนายวุฒิไกรช่างเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอรรถพร ภักดีสุจริต นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย นายสายัน มัครม ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย นางภควรรัตน์ มณีสร้อย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองคาย และนางสาว Suparb Nophakao ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย เข้าร่วมพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียง การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ฟุตบอลเงินแสน จัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และพัฒนาศักยภาพนักกีฬาท้องถิ่น สู่ระดับที่สูงขึ้นสู่ความเป็นเลิศ สำหรับประเภทการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน แบ่งเป็น สี่ รุ่นได้แก่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี โอเพ่น รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี โอเพ่น รุ่นอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ภายในจังหวัดหนองคาย ประเภทฟุตบอลเงินแสน โอเพ่น กำหนดการแข่งขันณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะเปิดเต็มมุมเลยนะครับ เปิดยกมาที่ว่างแม่ก็ยังไม่ผ่านของทางอบจ มาที่ทางเลขาเชนเลขาเชนแม่จะลองยังปฏิเสธไม่ได้แม่ ไม่ได้ทบอไม่ได้ทบอยังจะจะยังไงผ่านไม่ผ่านเซนเตอร์ก็มีเอาไม่ได้ยังขึ้นไปขึ้นมาอยู่ลงมาแล้วยังไงดีเจ๊เข้ามาแล้วเฮ้ยแม่ โอ้ ตอนนี้ผู้บรรยายนะก็เริ่มคอจะแหบคอจะแสบแล้ว นะฮะสงสัยต้องได้ น้ำยาล้างหัวเทปนะฮะ มันค่อยคล่อง นะอบจนะก็เริ่มเปลี่ยน เป็นประเทศนายกทอมมี่มาในพี่โอจบไม่จบแม่ก็ยังไม่ได้จบแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ที่เทศบาลเทศบาลแล้วยังไงก็ยังไม่ผ่านตีกันอยู่เบียดกันอยู่แล้วแล้วก็เรียบ